ทอดจั๊กจั่นอาหารบ้านเรามันจะเท่านี้ละค่ะ ทอดจั๊กจั่น จากทอดเสร็จแล้ว ความแซ่บจะไปไหนเสีย ตอนนี้เราก็จะตำป่นจั๊กจั่นนะคะ เราก็ยวกมันเลยค่ะ ทีนี้ ป่นจั๊กจั่นด้วยค่ะเด้อใส่มะม่วง มาแซ่บนำกันนะคะวันนี้ แล้วเด้อจ้า เบิ่งดูนี่ ป่นจั๊กจั่นใส่มะม่วง มาเด้อจ้า
โย ขุดทั้งลายเลย
มานะคะ
กวาดเอาหมู
เรียบร้อยแล้วค่ะ
จาน
ป่นจั๊กจั่นเด้อค่ะเด้อใส่มะม่วง
ก็มีที่แบบว่าอ้วน
นี่ กำลังคลุกนะคะ โยวินหัววะ